คริสติน่า อะตอม ร่วมยินดี ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ ฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ ผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล คลินิก ความงามชั้นนำของเมืองไทยโดยได้รับความไว้วางใจมากว่า เก้า ปีประกาศความสำเร็จครั้งใหม่จัดงาน Flying Color The Wonder Volumer หลัง Volumer Volumer สร้างยอดขายเติบโตทะลุเป้าพร้อมฉลอง ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพื่อแทนคำขอบคุณลูกค้าพาร์ทเนอร์ โดยมีนายซอกซังยุบ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัดเมื่อ เซโอซังยุบ Chief Executive Officer นางสาวอุมาพรเม็ดเมาลี เอ็ม เอส อุมาโปนเมธเมาลี Aesthetic Business Unit Director บริษัทควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัดงานนี้มาเต็มทั้งกิจกรรมสุดพิเศษพูดคุยกับ speaker อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เสิร์ฟสีสันความสนุกมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง คริสติน่า อากีล่าและอะตอมชนกันร่วมแสดงความยินดีรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยเนรมิตทุกพื้นที่ ที อาร์ ไอ บี อี Sky Beach Club ชั้น ห้า M Square แลนด์มาร์คใจกลางสุขุมวิทสร้างโมเมนต์สุดประทับใจให้กับคุณหมอจากทุกคลินิกชั้นนำในเมืองไทย มาร่วมฉลองปาร์ตี้เต้นรำกันอย่างเป็นกันเองและสนุกสนาน และเตรียมนับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ที่จะได้พบกับแคมเปญใหญ่แห่งปีหลังได้ดึง คิมซูยอนนักแสดงชื่อดังประเทศเกาหลี นั่งแท่นพรีเซนเตอร์เครื่องโวนิวเมอร์ โดยมีกำหนดเดินทางสู่ประเทศไทยเพื่อร่วมสร้างสีสันและความสนุกสุดอลังการส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายซอกซังยุบ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัดกล่าวว่า ด้วยการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีความงามใหม่ล่าสุดของเครื่องโวนิวเมอร์ และผลลัพธ์เป็นที่พอใจให้กับผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ ทำให้ได้รับการยอมรับและตอบรับจนมียอดขายเกินกว่า หนึ่งร้อย เครื่อง ทั้งนี้การเติบโตที่เกิดขึ้นยังเผยให้เห็นถึงแนวโน้มภาพรวมของกลุ่มธุรกิจเสริมความงามเมืองไทยมีทิศทางโตต่อเนื่อง จากความสำเร็จดังกล่าวจึงได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อขอบคุณลูกค้า พาร์ทเนอร์ที่ให้การสนับสนุนและความไว้วางใจ ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ มาโดยตลอด ในขณะเดียวกันทาง Classys Incorporated ประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นบริษัทพาร์ทเนอร์เจ้าของเครื่องโวนิวเมอร์ ได้ดึงนักแสดงชื่อดังคิมซูยอนมาเป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับเครื่องโวนิวเมอร์โดยปีนี้และปีหน้าบริษัทได้เตรียมแผนงานด้านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะมาเซอร์ไพรส์ร่วมกับพรีเซนเตอร์ในโอกาสต่อไปครับ ด้านนางสาวอุมาพรเม็ดเมาลี Aesthetic Business Unit Director บริษัทควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัดกล่าวว่า ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ มีเป้าหมายมุ่งยกระดับธุรกิจเสริมความงามเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งให้ความสำคัญกับลูกค้าและพาร์ทเนอร์เสมอมา ผ่านการขับเคลื่อน พัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมความงามใหม่ๆที่ทันเทรนด์ความงามเมืองไทยและทั่วโลก เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์พรีเมียมที่ตอบโจทย์ความต้องการ เต็มเปี่ยมไปด้วย ประสิทธิภาพได้มาตรฐานความปลอดภัย ในขณะเดียวกันยังมีแนวทางการดำเนินธุรกิจ พัฒนาทั้งงานบริการอันดีเยี่ยมอย่างใส่ใจและครอบคลุมทุกมิติ ด้วยการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้เครื่องโวนิวเมอร์ สร้างการเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ นับเป็นก้าวสำคัญสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ ที่พร้อมตอบทุกความต้องการและส่งมอบประสบการณ์ใหม่ที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นกับลูกค้าและพาร์ทเนอร์ ในโอกาสนี้เราขอขอบคุณทุกความเชื่อมั่นทุกแรงสนับสนุนของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และควอนตั้ม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ พร้อมเดินหน้าตอกย้ำถึง ศักยภาพความแข็งแกร่งก้าวสู่ผู้นำนวัตกรรมความงามเมืองไทย เตรียมมอบช่วงเวลาสุด exclusive กับแคมเปญครั้งใหญ่แห่งปีที่จะเกิดขึ้นปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจเพื่อแทนคำขอบคุณ ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจข้างต้น เพื่อสร้างความมั่นใจ ยกระดับประสบการณ์ความงามเหนือระดับให้กับลูกค้าและพาร์ทเนอร์ต่อไปในอนาคต สามารถสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Quantum Aesthetic Thailand